สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เซียมท้อคืออะไร กินเป็นปะคืออะไรเคยเห็นปะ
อืม ครั้งแรกเนี่ย
เช่าเรือกลับบ้านไหมจ๊ะ
รอผมรอเรือครับ
เรืออะไรจ๊ะ
อืมเรือสำเภากลางใบมาคือคัก
เราได้มากินบ้างวันเนี้ย ก็ประมาณนี้
ตลอนแหลกแดกของอร่อย เย้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำดอนหวายแล้วนะคะ ที่นี่เป็นทั้งวัดแล้วก็มีตลาดน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแวบๆไปไหว้พระแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยกินในตลาดน้ำดอนหวายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะทุกคนก็ที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่า นี่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนานมากแล้วมากับที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่เธอมา
มาศูนย์ครั้ง
ครั้งนี้ไม่นับเหรอ
อืมยังไม่เริ่ม มาถึง
ก็ถือว่ามาครั้งแรกนั่นแหละเนาะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่วัดดอนหวายแล้วก็ตลาดน้ำดอนหวายกัน ไป
ไป เธอดูตัวนั้นเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหม
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เพื่อนเธอปะ
ฮะ นี่ ว่าจะตามหา
เราถึงตลาดน้ำดอนหวายกันแล้ว
ได้ไหม
เรารู้เราทราบเราเข้าใจได้เลยนะครับ บำเพ็ญทานและบารมีไว้เยอะเยอะจบตรงไหนตรงไหนแล้วก็รวยครับโชคดีแล้วที่เราเกิดมาเป็นคนรวยก็ท่านถึงเราบำเพ็ญทานได้ดีถ้านี้เราก็มาบำเพ็ญทานบำเพ็ญทานใหม่บำเพ็ญทานให้มากยิ่งขึ้นมาก
ได้ไหมครับทุกคนทำได้นะครับ
ก็ ท่านมากยิ่งขึ้นนะครับท่านที่เราเกิดขึ้น
ดูอะไรไหม
น้ำผึ้งเดือน
ความรู้สึกว่า
เซียมท้อคืออะไร กินเป็นปะคืออะไรเคยเห็นปะ
อืม ครั้งแรกเนี่ย
ให้ก็ยิ่งขึ้นนะครับ ที่ครับ
มีตลาดใหญ่ด้วย เขาเดินในห้องน้ำด้วย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ในตลาดน้ำแล้วนะคะ ของเยอะมากเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราวันนี้เราได้อะไรไปกินบ้างเนาะ
โอเค
โอเค ขอตัวไปเดินตลาดกันนะคะ
ไป
A few minutes later.
ทุกคนตอนนี้เรามาเดินอยู่ที่ท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะคะ มันเป็นเรือน่าจะเป็นเรือข้ามฟากเรือโดยสารอย่างนี้เนาะเธอเนาะ ท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคตลาดน้ำดอนหวาย เป็นแบบเช่าแล้วก็เหมาลำ เช่าเรือกลับบ้านไหมจ๊ะ
รอผมรอเรือครับ
<laughs> เรืออะไรจ๊ะ
เรือสำเภากลางใบมาคือคัก
อะไรวะมันเนี่ยมุกอะไรเรือสำเภากลางใบ นี่ทุกคน ภาพรวมก็ประมาณนี้เนาะ
อากาศกำลังดี
ก็จะมีทั้งแบบ ของขายเยอะมากทั้งผลไม้ผักของกินของทั่วๆไปคือเยอะมากเนาะเธอเนาะโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้เราได้อะไรบ้างนะวันเนี้ย มาโชว์ดิ
ได้
เราได้มากินบ้างวันเนี้ย ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น ขนุนทอดกรอบแล้วก็ข้าวหมากทุกคนไม่รู้กินยังไงเหมือนกันกินยังไงข้าวหมาก
เข้ามามันกินไม่ได้มันบอกไม่ได้ต้องกินพรุ่งนี้
เอาละ อ๋อ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาบอก
โอเคเพราะว่าแม่ค้าบอกว่ามันสามารถกินได้พรุ่งนี้นะคะโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านกันแล้ว โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอ้อ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาแนะนำให้มานะคะของกินเยอะมากของฝากก็เยอะ นะคะโอเคปิดคลิปดิ
ถ้าชอบคลิปนี้
พูดดังๆ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
โอเคบ๊ายบาย